ก็เลยจะเชิญให้เพิ่นมาร่วมกันโหลดเอาเทื่อเดียวค่ะเชิญคุณพี่หมอลำฝ่ายชายอาจารย์พรชัย เชิญค่ะสวัสดีค่ะ ปาดโทบ่เห็นกันโดนจะมาผู้งามแต่อีแม่ อ่ะ
งามบัดเทา โอ้ย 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 ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องอือเป็นไผดีสิได้ฮือสวนมอนปลูกปักบัว ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องอือเป็นไผดีสิได้ฮือสวนฝ่ายปลูกปักอ้ามฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องตามเป็นไผดีสิได้หิวผู้น้ำน้ำนองแง่บดแดง ขันมดแดงพบน้องไผได้นอเป็นคนไล ขันมดแดงพบน้องหมอพรใสเป็นคนไล ขันมือขวาอายสิไลให้น้องทางซ้าย ไปใส่นม ไปใส่นม นอ โอ้ ย สิบ่สงสันหน้าตาดำดำบักมันเว้านำนี่นำเห็นพี่ซ้ายโนเกี่ยวตาซ้ายบ่อยากมอง เจ้าพวงตรงหน้าสวยเหมือนดอกสะเลเท ถึงปันใดเด้นอสิได้เป็นเมียใส กอมกันอยู่ในหมู่ถึงปันใดเด้นอสิได้จูงแขนเขาพาควานปอนไข่ ขั้นมือขวาปอนไข่อายเอามือซ้ายปอนไข่นางเจ้าผู้พิงบังสวยมวยผมกลมกองทำเป็นจอมเจ้าสู่ดูฟอนละอ่อนแขนตายแน่นเฮาฝันนำกันแต่ปางก่อนนี่นางเอ่ยตายสะเดตายย้อนดงดอกสอนตายเร็วบอกกันนิ่งย่านแต่ตายเสียทิมเป็นหมอลิมเส้นซอยเย็นจอยสาเดิม ตายสาเดตายย้อนน้ำหาง อยู่น้ำสาวผู้นี้ตายแล้วบอกกันนิ่งตายจนเหยียดทิ้งยิงตั้งควงให้คนดูบ่รู้ตนใส่ห้อยตั้งเป็นเทเจ้า ป่วยใส่ไปเป่าเมาหลังมา ปวด ผู้มาลิโลกไม่ใส่ทางห่างหนีที่สิได้ว่าต้องเจียจากคนทางคุณบ่สมคนงามสิเต้าลาเมื่อบานเจ็ดงานแล้วหนีเอาไว้ไว้ไว้ห่างทุ่งนาในป่ามา ใจอายกับพวกเก่าสาวคำนางเจ้ากับเมื่อบ้านเจ้าคอยกับเมื่อบ้านคอยหากินมันเลยคอยคิดเห็นอายนี่แน่หมอลำพรใส่นี่นะมันยังทุกข์เท่ มาเกี่ยวเจ้าโยน เสียดาย โอ้โห นาเสียได้หลวงดอกซ้อนจะคนอื่นมาส้มนอนบันทมทงผิดเวทนาเหลือล้นที่แต่คนเฮให้ไหลละเบอเพ้อพวงห่วงน้ำนางอยู่เรือนเป็นบ้าอยู่บ่เศร้ามีแต่เมามันเสเป็นเผลอเพอเลอเลอไปเห็นเกอเจ้าหาบุญบุญได้สร้างก่อนที่จำให้ที่หังสองสาวเลยนางเจ้าผู้คิ้วร้องของฮักกะนองศิลาบึงขุนถึงศิลาโดเบาพิสัยศิลาหนองแห่ศิลาไก่ของลุงท้องไก่จากกุ้งขั้นลุงไก่จากนาไปสุดที่อยู่ดงของคำไก่บึงแล้วหัวมันแก้วที่ไก่ปั้นเขาในอ้ายที่ไก่จากนองออกลาคอยอยู่ดีอย่าได้มีผู้ใดตองน้องหน้าในเจ้าก่อนพี่ บ่ได้เมียหมอลำเกิดมาในศาสตร์นี้พิเศษ เงินใส่มานาคนสม เอ้ยนอ โอ้ยนา
แต่ลำทั้งสั่นให้ท่านผู้ฟัง แต่ลำให้ฟังค่ะแต่ว่าดูว่าเหมือนอากาศบรรยากาศหลายๆอย่าง อาจจะเฮ็ดให้แท้เฮา ห่อนทั้งใจห่อนทั้งที่นั่งมันอากาศห่อนนะคะฟังทั้งยาว ค่ะแล้วก็ฟังทั้งเตยจ้ะ โอ้ ยดินเอ้ยดินเอ้ย อยากเห็นหน้าพี่น้องหรือยังค่ะพี่ มันไปเห็นพี่น้องค่ะพี่น้องอยู่ไกล โอ้ยละน้อ ละป้าเอ้ยป้าห้องพวงอย่าลืมควงอีน้องสั่งเด้นอ ละป้าเอ้ยป้ามันน้องตึงตังอย่าลืมน้องผู้สั่งมาลืมน้องผู้สั่งมา เอ้ย เอ้ยน้อง เปลี่ยนใจค่ะพี่น้องเอ๋ เพิ่นว่าคำลงแรงสังมาพ่อปานนี้หักสะดงลงต่ำสุริยาคอยคำละคงบังป่าไม่ใจน้องก็คิดถึงมือหนึ่งนั้นได้ยินฟ้าลั่นตึงปีใหม่ฝนตกมาเดือนเมษา ตุดสงกรานต์เอาพระลงสรงน้ำฝนตกห้วยห้ำหญ้าลูกค้าพันใบไม้ปงฟ้าห้องทรงฝนเราที่มุนเจ้ากำลังไหลกบเขียดได้มันเซลสัวอยู่ในหนองพฤษภาเดือนหกกันกงมา อย่าพวกเจ้านากะตกกาป่าเขานามันขึ้นไข่บุญบังไฟกะเก่า เน่าพร้อมก็อ่อนหมเดือนเจ็ดกินข้าวต้มบวชนาคาโค อุปสมบทนำบทนำมงดังนอเสียงกองสิบหัวขาวเศร้าคนเฒ่าจุงแขนล้านก็ได้โบสถ์ลุกขโทษให้พอ หอมเมาก็ใส่กันเดือนแปดนั้นเรียกว่าจะสิงหาเข้าพรรษาถือของพุทธองค์ทรงไว้วันปามรณะให้ถือศีลจนสิ้นขาดได้มากก็จึงได้ สิขาให้โมพระสงฆ์เดือนเก้าฟ้าลันโป ฝนกระทรงตกดินเขาประดับหินเพชรไปแต่งบุญคุณคำมาฟังธรรมอารามควงพระสังโฆเพิ่นเทศโปรดฟังพระเทศพวกผู้เฒ่ามาคือเจ้าสิหอมนำเดือนสิบฟ้าลันตำลันตำฝนกระนำเทลงท่วมหน้าดวงหน้าน้องจึงน้อง น้อตุ้มน้ำมองไปใส่พ่อปันป้าเดือนสิบเพ่งน้ำบอกแกง โอ้ยเด้นอสาวทองสีมาขี้ทอดพี่น้องแห้งบุญก็จากหยาดน้ำมาคือเจ้าสิหอมขันเดือน11ฟ้านั้นบุญกอกพรรษาวันป่าวรณาสุดพวกพระสงฆ์องค์เจ้าบอกห้องแห้งใสเมาเทียนไข่ไฟ สองเดนอเฮ็ดตำมีขีดตำคองมีข้าวตอกดอกไม้ เทียนไตจะส่องแสงสาวคำนางน้องแห้งขีดแดงแม่แห้งแห้งแม่งเด็ดกระซองหัวลมตอมนกแก่นแม่นมันง้อยต่อแก่แก่นอเสียงแก่เรียบกันแท้มีขอเข่าพักกะแยงอยู่หิมมองบักตัวปีท่วมเป็นเขาไหวแมงอ่องอีนางน้องคิดถึงมือหนึ่งนั้นได้ยินฟ้าลั่นตึงสิเอินสั่งหัวมันกบสิลงหาหูอีกะปูสิลงบนฝนสิหนีไกลฟ้าฟ้าสิเบิ่นลงวีเดือน12ลงวี วีเดือน12ลงวี วีบุญกฐินพวกพี่น้องเสียงกองกะมุงดัง ฟังเสียงแคนไล่สอยสุดกระเนนแก้มยาวใหญ่ได้ยินลมพัดไทยปิ้งกบใหญ่กินกับตำบักทั่วโพ หอมเขาจะไม่มา นอนหลับไปฝันเห็นหน้ามื่นตามาบ่พอพี่ฮอดเดือนเขียงเดือนนี้บัดเทือเขาขึ้นเรา บ่เห็นเจ้าได้แต่คอยตกมาเดือนสามคอยก็ยอมบานอยู่ใต้กาไฟไม่ป้าควรอดเอา ก็ต้องแหงที่ล้นคูถึงฤดูกิมหันด่วนจนมาถึงเดือนสี่เดือนสามบุญเขากี้เดือนสามบุญเขากี้นาวาสีจอยจอยจนเน้นนอนสั่นขนบุญพระเวทเริ่มต้นเริ่มต้นเดือนสี่มีกันหลอนคอนสาโทให้ไพ่แห่ไปนำบานใจบ่บานคะนิ่งง่ายใจบ่บานคะนิ่งง่ายชายคนนี้รูปหล่อ ลอง คอยเอ้ยคอยเอ้ยคอยเดือนสี่ว่าบ่พอ คอยเดือนห้า ว่าบ่เห็นคอยเดือนงา ว่าบ่เห็นกำเอ้ยกำมีเว้นเข็นนำทันเอ้ยหนอ เอ้ยละนอ กันถามผู้ฟัง ขันเดียวเหลียวเหลียวเห็นหนามขันเดียวเหลียวเหลียวเห็นหนามเข้ามายิ้มเปิดเบินเปิดเบินละเปิ้นละเบินเป็นเบินโอ้ยท้องสีน้องว่าสีเอิญท้องสีน้องว่าสีเอิญกวางยานะแม่ลาบ่คานนานๆก็จังมาเห็นหน้าโอ้ยโดนๆก็จังมาเห็นหน้ามาเห็นหูขันมาเห็นตาขันมาเห็นคิ้วคือเสียนทองสีเวียนสีเวียนสีเวียนอยากได้ อยากได้อยากได้อยากได้ขันไปให้อีแม่แยงเจ้าผู้น้อยดอกแดงสิให้น้องแตงจักแสนน้องสิขายขันหมอแคนแต่งแฟนเมื่อนอนสอน นอนสอนนอนสอนนอนสอนท่านเจ้ากินบ่เป็นสาวหมอลำน้องว่าสิป้อนท่านเจ้านอนบ่หลับสาวหมอลำน้องว่าสิกลมหอมบ่หอมมีนางว่าสิกลมบ่หอมมีนางว่าสิกลม กบายเขาใส่เตียงซ้นแน่นาพี่คนไข้นี่นาแน่นาพี่คนไข้นี่นาสู่เพิ่นบ่คองเอาโอ้ยเพิ่นเขานางเอาบ่ได้มันเจ็บในใน ใจไผมันเจ็บในในกะใจน้องใจน้องใจน้องกะใจอีน้อง
นางจังว่านางเอ้ยสาวลาเอ้ยนางน้อง สาวขัน นางผู้จบเจ้าจันน้องพันผู้งาม จันน้องแค่จังใดมันกะของที่ของนี่ละแท้คน ตาตาคืออันที่เสด็จแล้วคือไอเห็นบอนควรสาพี่เอาละมือสัมปาโอดปาดกันมา ตา ตาฝ่ายลาไหนเจ้าก็เย็นเอาเห็นมาเลย โตกันสันแล้วลำนานวลนวลนา ลำนานวลนวลนาวัดสันนาคนจนคนแก่ผู้บังมีแฟนน้ำเขาสับที่ไปหาลำบ่เอาจอย
โอ้ นี่